เส้นเนี้ย พี่น้องพริกพริกพริก โอ้ยตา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 ยเห็นปะเห็นปะ เผ็ด ก็กำลังได้ feel นะจ๊ะ พริกโต้ยเข้าปาก แบบมาก มาจ้ะ โอ้ย เนี่ย พี่น้องพริกพริกพริก โอ้ยตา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 ยเห็นปะเห็นปะ เผ็ด แล้ว โรยเข้าไป โรยแบบพริกนะจ๊ะเข้าปาก เผ็ดใช้ได้อะ พี่น้องเอ๋ย โอ้ย ค่ะ โอ้ยโตยเห็นปะ เวลาตั้งกล้องต้องสูงๆเนาะจ๊ะโตยเห็นปะ กินเข้าปากเนาะจ๊ะ โตยแบบพริก
We eating.
I eating.
พี่น้อง
Mommy, I eating.
เห็นปะ สวยนะจ๊ะ มา พี่น้องพริกพริกพริก โอ้ยตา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 ยเห็นปะเห็นปะ เผ็ด สวัสดีจ้า มื้อนี้พ้อกันกับ Kanya Happy Family KJAJ อีกแล้วจ้าจ้าวันนี้น้องมีแคบหมูจ้า แคบหมูนะจ้ากับน้ำพริกหนุ่มเนาะจ้าตำเองเนาะจ้าพริกหนุ่มเนาะจ้าตำใส่ปลาร้าพร้อมเนาะน้ำปลาร้าเนาะจ้าน้ำปลาร้าต้มแซ่บๆน้ำเนาะจ้าแคบหมูกรอบๆชิมเล่นๆก่อนเนาะจ้าแซ่บโตยเข้าไปโตยแบบพริกเนาะจ้าเข้าปากเผ็ดไปได้อะพี่น้องเอ๋ยโอ้ยค่ะพี่น้อง อันนี้ติดมันจ้ะติดมัน เห็นบ่ติดมันเนาะจ้ะโอ้ยตัวเห็นบ่เวลาตั้งกล้องต้องสูงๆเนาะจ้ะตัวเห็นบ่กินเข้าปากเนาะจ้ะแซ่บกรอบมากจะติดจิบเป็นได้เอ้าเอวา sit down here with mommy. ตัวแบบพริก
I eating.
เนี่ย
I eating.
พี่น้อง
Mommy, I eating.
เห็นปะ ดูใช่กันมาไว้สนิทนะแล้วพี่น้องโต้ยเห็นบ่โต้ยเอกพริกหนุ่มพวกนี้นะสิเผ็ดใส่ปากไปหาเห็ดมาเนาะจ้ะกลับมาอยากกินหยังเผ็ดๆจัดไปเนาะจ้ะ เรื่อง เส้นใหญ่โพดเนาะจ้ะ น้องจ้ากินต่อกำลังได้ฟีลเนาะจ้ะ พริกโต้ยเข้าปาก แซ่บมาก โต้ยนะจ๊ะ น้องจ้า ต้องตั้งสูงๆ ตั้งสูงกว่าบางเฮานะจ๊ะ มองบ่เห็น กะย้านกล้องบ่เห็นนำเนาะจ๊ะ แซ่บมาก อร่อยมาก แซ่บแซ่บพี่น้องเอ๋ย ความอยากนะจ๊ะ โอ้ย ข้างรสชาติ เอาละ ส่วนเนี้ย พี่น้อง พริก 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 โอ้ย ตาย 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 เห็นบ่ เห็นบ่ เผ็ด